เตรียมนับถอยหลังไประเบิดความมันกันได้เลยกับคอนเสิร์ตบี้สุกฤษฎิ์ Love 10 ปีไม่มีหยุด โดยล่าสุดเจ้าของคอนเสิร์ตอย่างหนุ่มบี้ก็ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้าย จัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นอย่างหนัก เพื่อให้การแสดงบนเวทีออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด สมกับที่แฟนๆตั้งตารอคอยค่ะ ในขณะที่ฟังแขกรับเชิญก็ซักซ้อมกันจนพร้อมเกินร้อย ไม่ว่าจะเป็นสองหนุ่มหล่อพี่น้องสุดซี้ของหนุ่มบี้ อย่างหนุ่มฮั่นอิสริยะ และหนุ่มอาอนัตพล ที่ขอสลัดมาเท่ๆมาออกสเต็ปแดนซ์แบบน่ารักน่ารัก ด้านแก๊งสี่โพธิ์ดำอย่างกันแก้มโดมตามก็มาซ้อมวอร์มเส้นเสียง รวมถึงเตรียมขนมุกเด็ดๆมา entertain ผู้ชม ถัดมาที่เดอะสตาร์ 12 บิ๊กปิ่น จัมโบ้พรีน ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ขึ้นประเดิมเวทีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งแรก แต่เมื่อดูลีลาในห้องซ้อมแล้ว พวกเขาก็ราวกับมืออาชีพกันเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายกันที่สองนางเอกสาวสวยหนูนาหนึ่งธิดาและเชอเบลลัลลลิน ที่ก็เตรียมพกความแซ่บมาโชว์บนเวที แบบที่ผู้ชมไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็เป็นการ run through นะครับคอนเสิร์ต Love 10 ปีไม่มีหยุด แต่ก็มา run ในห้องซ้อมนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในสถานที่จริงคือ Royal Paragon Hall ก็มาเช็คว่า ช่วงเชื่อมต่อโอเคไหมสคริปต์ต่างๆ เพลงต่างๆไม่ได้ต้องแก้ไขบ้าง วันนี้เต็มที่นะไม่จะเป็นผมเองหรือว่าแขกรับเชิญนะฮะโอ้ทุกคนเต็มที่มาใส่กันไม่ยั้งเลย ดีนะสนุกเพราะว่าวันจริงเนี่ยน่าจะเต็มที่มากกว่านี้แหละเราเหล่านางเอกนะที่มาร่วมงานมันก็ต้องแซ่บอะนะ เราได้แบบปล่อยภาพการซ้อมไปบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆนะคนก็จะเห็นความแซ่บเบาๆนะแต่บนเวทีมันนอกจากความแซ่บเบาๆแล้วมันจะแซ่บมากกว่านี้ไหมมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมต้องไปดูผมใครมีบัตรแล้วนะครับเจอกันนะครับที่ Royal Paragon Hall นะ 11-12 มิถุนายนนี้นะครับไปเจอกัน
เห็นทั้งหนุ่มบี้และแขกรับเชิญทุ่มสุดตัวกันเกินร้อยขนาดนี้ รับรองว่าแฟนๆ จะได้รับความสุขแบบเต็มอิ่มกลับไปแน่นอน แต่บอกไว้ก่อนนะคะ วันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะวันจริงยังมีเซอร์ไพรส์รออยู่อีกเพียบ บอกเลยว่าพลาดไปเสียใจแน่นอนจ้า